งามขนาดเลย แข็งปักเลยจ้ะบ่เห็นเนาะ ดีจ้าเมื่อนี้วันอังคารที่หกเนาะ หลังจากอีแม่ไปส่งเด็กน้อยไปโรงเรียน ก็เลยอันย่างมาเลาะป่าวันหยุดผ่อนจ้ามัน จ้าดอกน้อยหน่อย ฝนตกอยู่แล้วแต่มันหันใหญ่เนาะ ดอกพอดีค่ำพี่น้องมันกำลังสิขึ้นจ้ามัน มันของก็เริ่มมาเนาะ ปีนี้มาสะ เบิ่ง เนี่ยอันเนี้ยก็น้อยๆอยู่เบิ่ง นี่แม่บ่เอาอันนี้นี่ดอกนึง โอ้ยน้อยแห้งก็สร้างเถอะปล่อยให้คนอื่นเพิ่นเอาซะ มี มีฮอยคนเก็บแล้วเด้อจ้ะ มีฮอยคนตัดขาอยู่ แสดงว่ามันขึ้น แต่หลายมือแล้วอีแม่บ่ได้มานี่นี่ดอกนึง เนี่ย มันขึ้น ฝนตก เนี่ยบ่ได้เอาอันขากล่องมานึกว่ามันสิบ่มีเนาะ อันดอกนั่งตาโดนแทะเอาปล่อยเข้าไป พี่น้องจ๋ามันกำลังสิขึ้นบ่ เนี่ย เห็นบ่ นี่จ้ะน้อยๆตะปอตะแปะ ซ้ำนี่เอาไปดอง เอาอันเอาไปใส่ในอันขวดแก้วไหม อันนี้แม่บ่เก็บปล่อยเขาซะ มันยังน้อยอยู่เนาะ กำลังตะปอตะแปะเบิ่งจ้าพี่น้องจ้ากำลังสิขึ้นเบิ่ง สามสี่ดอกน้ำกันเบิ่ง อีแม่สิเอาคือเก่า เอาไปดอกอ๋ออันนี้อันนี้ ขามันกวางแล้วนี่เบิ่งหนอน เดี๋ยวสิกบเข้าไปเนี่ย ดอกพอดีคำ เบิ่งจ้ะ ฮะ กำลังเป็นตาหักไหม หันไว้โดนก็นี่บางเทื่อนอนอาจสิแทะหมดแล้วแล้วจ้ะเด้อ จ้าดอกนึง กำลังสิขึ้น ดอกพอดีพอดีเลยบ่ อันนั้นมันนี่แม่ว่าน่ะ น่าสิเน่า โอ้ยจ้ามันกวงไปแล้ว บ่เอาหรอก โอเค คุณอาจ้าดอกนึง มันปึ๊บอันนี้อันนี้กำลังสิขึ้นมั้ง นี่แม่สิเอาดอกตะมุติปี พี่น้องจ้า น่าสิหลาย เสียดายอีแม่บ่ได้เอาขากล่องมา เบิ่ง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 จ้าเบิ่ง โอ้ยอยู่นี่สามสามดอกเบิ่งนี่ดอกนึง ขออภัยเมื่อนี้บ่ได้ตัดขาให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าบ่ได้เอาขากล่องมา แม่คิดว่ามันสิบ่มีมีดอกนึงจ้ะเบิ่ง โอ้ย แม่ดอกนึง ขานั่งโอเคเลย เบิ่ง ตะปุติปิ อันนี้ดอกนึง อุ้ยอุ้ยอุ้ยสิบ่ได้หลายบ่จ้าเพิ่นนี่ เบิ่งเบิ่ง โอ้ขานั่ง พี่น้องเบิ่งกำลังสิขึ้น เอาพี่แม่คือสะอ่อนเถอะ โอ้ยมื้ออื่นก็อยากหยุดงานด้วยสัแช่ดอกนึงมั้ง ขาอวบๆเลยเนี่ย โอ้ย พี่น้องจ้า ดอกกำลังสิตุมุที่มีเมีย ฮะ พี่น้องเห็ดเพิงแดงมั้ง กำลังสิขึ้น โอ้ย ตุ้มตุ้มวะ โอ้ยแน่น พี่น้องจ้าบ้าง ดอกงาม นี่จ้าพี่น้องดอกนึง ขาขาแน่นนั่งแน่นอยู่เด้ อันที่มองที่แม่ได้ปีที่แล้วงามๆเนาะ ตัวดอกงามๆตรงนี้ พี่น้องจ้าเบิ่งดอกนี่เกือบเตะ เบิ่งโอ้ยหอย ดอกง่ายอยู่ ไปนะ โอ้ยเสียดายมากเลยไม่ได้ขากล้องมาปิดพี่น้องดอกนี่งามงามอยู่ในกอหญ้าเบิ่ง เกิดมาย่างผ่านเลยเบิ่ง โอ้ยเบิ่งขานาง พี่น้องจ้าอีกถ่ายรูปก่อน เบิ่งขานาง งามขนาดเลย แข็งปักเลยจ้ะ กับย่างผ่านเราเรื่องงานนี่ เบิ่งไงล่ะ อุ้ย งามคักแต่เบิ่ง ขาตันติ๊ก จ้าเบิ่งนี่ สองดอกหนึ่ง บาดติโท เบิ่ง ขา พี่น้องเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน ดอกใหญ่แล้วจ้ะเมื่อนี่ขากับใหญ่อยู่ เบิ่ง อุ้ยมีแฝดผมเนี่ย ขาแน่นขนาดได้แถวนี้ แบบขาแน่นๆเลยจ้าเบิ่ง แม่ต้องเบิ่งดีๆหรอ ต้องหันก็ได้ดอกแบบไงนี่จ้าดอกนึงเบิ่ง ขาโอเค นั่นดอกนึงอยู่ในหญ้า แม่เห็นแต่ปลายหมวกมัน เบิ่ง นี่ก็งามคือกัน สิสั้นๆแน่ได้จ้ะเพราะว่าแม่บ่ได้ เอาขากล่องมา โอ้ยอยู่ในหญ้าเก็บยากจังหน่อย งาม มันจ้าอยู่ในป่าบลูเบอร์รี่ เฮ็ดเพิงอัน ดอกสีแดงๆกันเบิ่งจ้าพี่น้องจ้ากำลังสิขึ้น ดอกงามอยู่เด้แต่ว่าโดน แทะปลายไปเนาะขานางอวบอวบเบิ่ง เพราะว่ามันอยู่อันดินอันนี้จ้ะ ดินอ่า ดินนิ่มๆเนาะ ขามันก็ได้อวบ เอาคือเก่าเดี๋ยวนอนสิแทะหมดจ้ะ พี่น้อง มืดเหมือจักน้อยเบิ่ง กำลังสิขึ้นจ้า ฝนตกห้องก็มาตกเนาะ หลังจากฝนมาตกโดนเติบ ก็มาตกมันก็เลยกำลังสิขึ้นตุปุติปินี่จ้าเบิ่ง กำลังดอกพอดีพอดีจ้ะเบิ่ง เนี่ย โอ้ย นี่จ้าดอกนึง จะอยู่ใต้ไม้ให้แม่เสียวคือเก่า โอ้ยวิดีโอก็ได้ โอ้ยเอายากยากถ้ามันอยู่ใต้งาไม้ขออภัยเด้อ กำงามอยู่ มันจ้าเบิ่ง หาดอกน้ำกัน แม่ละสะอ่อนจ้าเบิ่งกำลังกำลังดอกพอดีพอดีเลย มาถึงช่วงมันอีดีเด้ โอ้ยแน่น แต่ว่า กำลังสิงามพอดี เอาไปแช่แข็ง แกงแซ่บจ้ะพี่น้องเบิ่ง งามงาม ดอกนึงจ้าดอกนึง เฮ้ยดอกตะปูติปีแม่ เบิ่ง นี่ดอกนึง กำลังสิงามงามเลยจ้าเบิ่งแกงแซ่บๆโอ้ยผู้ใดอยู่ไกลๆมาเก็บเอาเด้อจ้ะ บ่บ่ได้ขี้เหนียวบ่ได้ปิดตาเลย คือหันเจ้าขยันย่างเจ้าก็มาเก็บเอาเลย จ้ะดอกนึง โดนแทะไปอยู่แต่ว่า ขาหน้าก็โอเคพี่น้องจ๋ากำลังจะขึ้น งาม อีแหลกว่าแน่ใจที่แรกนึกว่าเป็นเห็ดอันเห็ดผิดเนาะ บัง เฮ้ยคือจังตะขาบหน่อยอยู่ในนี้บัง เขี่ยออกก่อน ลงดินด้วย เออหมุนต่อ จ้ะมึงงามค่ะ หน้าดอกนั่นมันสองดอกสามดอกสี่ดอก จ้ามึง อุ้ยอุ้ยอุ้ย สองดอกหนึ่ง สามอยู่ร่วมกันสาม กำลังสิขึ้นค่ะพี่น้อง เนี่ยมาถึงมือค่ะโอ้โอ้ยเสียดาย มันแข็ง โอ้ยโอ้ย ขออภัยอีแม่เอาไปแกงคือเก่าแหละ แกงแกงคือเก่า โอ้ยปิดหูดอกนึง ป้าบลูเบอร์รี่ โอ้ยมัน อ้าบ้างเนี่ย ตัวหมกที่มีอยู่ไหมอีแม่เอาคือเก่าด้วยจ้ะ พอหอยแทะนั่งเดี๋ยวบ้าง นั่นน่ะ กำลังสิขึ้น มันมาเก็บมื้อนี้อีแม่สิไปเฮ็ดงานมื้ออื่นมั้งเนี่ยล่ะ เพราะว่ามื้ออื่นคนก็สิมาเก็บ เอาไปก่อน โอ้ย สะอ่อนซ่อนหลายค่ะพี่น้อง มาเก็บเอาเด้อค่ะ เอานี่ดอกนึง เบิ่งเบิ่งดีๆมันกำลังสิขึ้นจัง ตัวหมกที่มีแกงกำลังสิแสบด้วยซ้ำอ่อนๆนะ เบิ่ง เบิ่งดีๆจ้ะดอกน้อยๆนึง น้อยหน่อย แต่ว่าไงล่ะ กำลังสิขึ้นจะเดินนี่ อันนี้อันนี้อะไรบอก แม่ดอกนึง โอ้ย สิได้พักร้อน จ้าใกล้ๆกันอีกสองดอกอีแม่บ่เห็นมัน เงยหน้าขึ้นจังพออีกเทื่อนึง เบิ่ง โอเคอยู่กำลังขึ้น ทุมุจิมิอยู่ ดอกค่ำดอกละค่ำดอกละค่ำ แต่ว่าอัน อันนี้แทะนางดอก แม่คือสะอ่อนแท้บ่ เบิ่งจ้าเบิ่ง นี่ดอกนาง มีสองดอกนาง ไปโทษให้นางกันต้องเบิ่งดีๆ จ้าเบิ่ง ใช่เหรอ พ่นพ่นพ่นนี่แม่ต้องค่อยๆหาไป เนี่ยดอกนาง อุ้ย เนี่ยดอกนางจ้ะ โอ้ยพี่น้องจ้า มาเด้อค่ะเพื่ออยากเก็บเห็ดน้ำข่อย เบิ่งเบิ่งดีๆก่อนจ้ะ เพราะว่า อัน จุ่มนี่จักดอก ห้าดอกงามงามเลย กันคนตัดขาบางนี่ดอกนี่เพิ่นบ่เห็นจ้ะพี่น้องจ้ะ อยู่ในดิน <laughs> เบิ่งงามงาม เห็นหัวโผล่มา แต่เพิ่นบ่เห็นนะเบิ่ง อุ้ยงามคัก หนึ่งงามงามอีแม่นึกว่าคนสิย่างมาเลาะแล้วเลย หาเบิ่ง โอเคอยู่ สวยๆจ้า ตั้งโคโลอยู่ ดอกเดียว โอ้ยขาหน้าอยากเป็นหนอนใจแม่สิเอาคือเก่า ปิดหูกัน อ่า แม่พ่อดอกใหญ่อีกแล้วเบิ่ง ปลานี่ปลาหมาน ราคาน่าอยากกวงอยู่เด้ แต่ว่าก็สิเอาคือเก่า เนี่ยนางมีลูกนั่น ลูกนางน้อยๆ โอเค จ้ะ จ้าดอกนึงดอกนี้ก็งาม เบิ่ง อุ้ย แม่สิย่างออกเมื่อก็พอเรื่อยๆนะจ๊ะเนาะ น้องจุ่มนี่ มันมีคนมาเอา นี่แม่เก็บเองเฮ้ย จักดอกเนี่ย สะอ่อนแห้งค่ะพี่น้องจ้า นางกำลังสิออก เบิ่ง จุ่มเดียวห้าดอก หกดอกมีเบบีนำเด้ ปิดไว้ปิดไว้ พุ่นน่ะดอกนึงน้อยๆจ้ามัน อันหอยแทะนางแล้วเนาะ แข็งแข็งกันอยู่นี่ พุ่นน่ะดอกนึง พี่น้องจ้า จ้าดอกนึงมั้ง ข้างหน้าก็มีมั้ง กำลังสิออกพี่น้องบังขานางขานางขานาง แม่ละสะอ่อน ผิดคู่กันค่ะ ข้างนี้ดอกนึงแต่มันแตก โอ้ยข้างหน้าก็มี แต่เอาคือเก่า ฮะ เนี่ย จ้ามัน ขาอุปุอิปุอยู่ แม่กำลังสิเมื่อ บัง แน่นแหนมจ้ะแม่เงี้ยเดี๋ยวจังถอนให้เบิ่งเบิ่ง ออกงามแห้ง เบิ่ง โอ้ยดอกนี่ก็แม่นแต่ว่าโดนแทะแล้วจ้ะเบิ่ง กำลังสิขึ้นน้องขานะเอาไปให้ หอยแทะซะ มาอีกพออีกสองดอกกำลังสิขึ้น ปิดหูกัน กำลังสิขึ้นอ่อนๆเลยค่ะ แต่โดนแทะ เอาสามดอกนี่ก็ได้แกงเลยเต็มกระตาแล้วใช่ไหม มันบ่เก็บมื้อนี้มันก็สิเฒ่างานของมื้อนี้เนาะวันอังคารที่ ที่หก กันยา ขอโทษได้หลายจากคลิปนี้แม่บ่ได้ตัดขาให้เบิ่งเนาะเพราะว่า บ่ได้เอาขากล้องไปนำเดี๋ยวคลิปหน้าสิตัดขาให้เบิ่งนำเนาะจ้ะเนาะโอเคจ้าสวัสดีจ้า